สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นิวจะมาเปิดกระเป๋า What's in my bag เทปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ อันที่ใช้จริง หวีค่ะ ชอบไปมุบมิบหวีมาจากร้านนวดคือ นี่คือเงินนะคะ ทุกคนต้องอยากรู้ว่านิวใช้ tint อะไร กินอะไรก็ไม่หลุด ว่ายน้ำก็ไม่หลุด ดำน้ำก็ไม่หลุด เพราะว่ามีคน request มาเยอะเหลือเกินว่า เอ้ย เวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย นิวเคลียร์พกอะไรในกระเป๋านะคะ มาเปิดให้ดูหน่อย วันนี้จะมาเปิดให้ดูกันค่ะ อย่างกระเป๋าที่นิวใช้นะคะ จะชอบแบบที่มัน กว้างๆใส่ของได้เยอะๆนะคะ อันอย่างอันนี้ก็เป็นบอยนะคะ ก็คือใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ จริงๆเขาจะมีนี้ปิดไว้ล็อกไว้ให้มันให้มันแบบแน่นใช่ไหม แต่ว่านิวชอบเปิดให้มันอ้าซ่าอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ขยายเวลาเราหยิบอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าคล่องตัวนะคะ เพราะว่าของเยอะมาก <laughs> โอเค นี่คือความ นี่คือเรียวจริงๆนะ คือพกแบบนี้จริงๆทุกครั้งที่ไปไหน แต่ถ้าวันไหนที่เราแบบพกกระเป๋าใบเล็กใช่ไหม แล้วก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่อีกใบหนึ่งอะที่ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ แต่ก็คือถือไปด้วยหรือว่าเอาไว้บนรถอะไรแบบนี้นะคะ มาสิ่งแรกเลยที่จะต้องมีก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ นิวก็ใช้เป็น Samsung Flip นะคะ อันนี้เป็นเครื่องหลัก นี่ ส่วนอันนี้ โน้ตเป็นเครื่องรองนะคะ อันนี้ก็เอาไว้โทร อุ๊ย มีผมติด ผมอะไรเนี่ย จะเห็นเส้นผมไหม มาจากไหนวะ คืออันนี้เป็นเครื่องไว้แบบโอนเงินแต่งรูป เพราะว่าพวกซื้ออะไรที่เป็น วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เครื่องนี้ซื้อเอาไว้นะคะ ส่วนเครื่องนี้ก็ไว้โทรเล่น ไลน์ เล่น Instagram นี่ เคสน่ารักมากเลยอ่ะ ของพามิดานะคะ ใครอยากได้ก็ไปตำ เป็นเคสแบบ คนคลั่งรักคลั่งลูกตัวเอง นี่ วางไว้ วางให้ชื่นชม นิวเป็นสาวกซัมซุงค่ะ ใช่ มีคนเคยถามว่าใช้แต่ซัมซุงเหรอ ใช่ อย่างต่อไปนะคะ ก็คืออุปกรณ์ดูแลตัวเองนั่นก็คือหน้ากากผ้า กับ ที่ล้างมือ นี่ อันนี้เป็นของ Touchland นะคะ หอมมากเลยอ่ะ ขอใช้หน่อย ตอนแรกก็ไปใช้ของเพื่อน แล้วมันหอมมาก ก็เลยแบบเออฝากเพื่อน pre-order มานะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับคนมีมีหน้าม้าต้องต้องมีนะคะ เวลาอยู่บนรถ เวลาจะไปงานหรือไปไหนก็คือจะรัดอีนี่เอาไว้ แล้วก็เตอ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 พอถึงที่แล้วก็ปล่อยออกมานะคะ โล เนี่ยให้ความสวยงามหน่อย แว่นตาค่ะ แว่นตา อุ๊ยเน่ามากเลยอ่ะ <laughs> คือแว่นเนี่ยมันสำคัญนะคะ เวลาที่เราไม่ได้แต่งหน้า มันก็จะปิดหมดเลย คือนิวชอบ Dior ตัวนี้มาก เพราะว่ามันปิดยันแบบคิ้ว จมูก ตาปิดหมดเลย คือมันใหญ่ดีค่ะ ชอบใหญ่ๆ นี่ค่ะ นิวเนี่ยเป็นคนมีค่าสายตานะคะ ก็คือจะพกคอนแทคเลนส์ด้วย แต่ไม่ชอบใส่แว่น ไม่ชอบใส่คอนแทค ถ้าไม่ได้ทำงานจริงๆนะคะ อันนี้เราก็จะพกเอาไว้เผื่อแบบ อันนี้เป็น one day พกไว้เผื่อมีต้องถ่ายอะไรที่มันจริงจัง หรือถ่ายบงถ่ายแบบอะไรกระทันหันกระทันเหิน แล้วก็มีคอนแทคเลนส์เตรียมเอาไว้ สีค่ะ จะชอบใส่แบบไม่ big เอาแบบขนาดเท่าตาจริงนะคะ อันนี้นะคะ คือที่พ่นปากให้ปากหอมสดชื่น เผื่อว่าเราไปกินปลาลงปลาร้าปลาเลอแล้วเราก็ต้องไปเจอผู้คน อันนี้แป้งค่ะ อันนี้นิวใช้เป็น cushion นะคะ คือนิวไม่ชอบใช้เป็นแป้งแป้งฝุ่นแป้งพับ ใช้เป็นแบบว่า cushion มากกว่า ก็ชอบให้หน้าตัวเองดูมันๆนิดนึง ไม่ชอบให้ matte ก็เลยไม่พกแป้งนะคะ อันนี้เป็นของ Burberry นะคะ เป็น cushion ของ Burberry ก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะแล้วแต่หวีค่ะ ชอบไปมุบมิบหวีมาจากพวกตามแบบว่าร้านนวดอย่างนี้ <laughs> Let's relax <laughs> มันแบบมีสองด้านเห็นไหม เออดีอะอย่าลืมนะคะ เวลาเราไปร้านนวดหรืออะไรถ้าเขาแจกแล้วก็หยิบมา ถ้าเขาแจกนะ <laughs> อย่าไปขโมย อ๋อ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนิวอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือบางทีเราไปออกไปข้างนอกแล้วเราแบบเกิดอยากเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วชุดเราเป็นสายเดี่ยว แล้วเราดันใส่เสื้อในอยู่ เราก็ต้องมีนี่ค่ะที่แปะนมนะคะ ซึ่งแปะนมอันนี้ก็เป็นแบบดูด ไม่ต้องเป็นกาวให้มันวุ่นวาย บางทีมันเป็นกาวเหนียวๆแล้วมันก็จะคันนะคะ อย่างอันนี้ของแบรนด์นมนมบรา ไปหาซื้อกันได้นะ เทปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ ก็คืออันที่ใช้จริง อ่า น้ำหอมพกติดตัวนะคะ จะชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มาก มาชิโน่ที่เป็นรูปหมีทอยทูนะคะ หอมมาก ไม่ใช่พวกเธอดม ดมนะ หอมปะ ได้ยินปะ เออ มันจะแบบ ยัมมี่อ่ะ น่ากิน นี่ <laughs> นะคะ ทอย แต่ไซส์เนี้ย รู้สึกหาซื้อยาก อ๋อ สิ่งสำคัญกระเป๋าตังค์นะคะ สำคัญมาก มีนี่ด้วย เอ้ย อันนี้เทปที่เราไปกันน่ะ ที่เราไป ไปวัดแล้วก็ ซี เอ็ม ซี มา เออเออเนี่ยขออ่านอีกรอบดิว่ามันเป็นจริงอย่างที่ตอนนั้นเราไป ซี เอ็ม ซี มาหรือเปล่า จะได้รับสุขดีไม่มีซ้ำ ไม่มีซ้ำอะไร ผู้ชายไม่ซ้ำเหรอ ไม่ใช่ใช่นะ ญาติโยมสามัคคีมีปองดองเออเนี่ยพี่อุ้มมาหา ใครเจ็บไข้เป็นได้หาย ทั้งครอบครัวทั่วหน้าล้นผาสุข ไม่มีทุกลาภจะดีงาม แสนง่ายอยู่หลังหนทางไกลขอบอกอะไรวะ ดีดีดีเป่าตังนะคะ ทำไมมันเน่าอย่างนี้อะคือแบบได้มาประมาณเดือนกว่าเองนะ ใช้อันนี้เป็น Dior นะคะ คือ นี่คือเงินนะคะ ทำไม เป็นคนแบบ คือกระเป๋าตังค์มันเล็กใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพับ พับ พับ ให้มันแบบว่าเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ เกลียดอะ เออ เดี๋ยวก่อนเก็บก่อน เนี่ย แล้วเวลาไปซื้อของนะ ก็อายเขามากต้องแบบมานั่งเอาออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งคลี่คลี่คลี่ แล้วเราก็เก็บ <laughs> เห็นไหม มันก็จะแบบ เออ ดูดีแหละ ต่อไปอันนี้เป็นมาของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือเราเป็นแม่ค้าด้วย เรามีความเป็นแม่ค้าใช่ไหม เราก็พกนี่ไว้เผื่อแบบเราไปเจอใครที่เขาที่เราอยากจะขายของเขาว่ากันเถอะ แล้วก็มีตัว test ให้เขาไปทดลองนะคะ ก็จะแบบพกอันบางวันก็อันนึงบางวันก็สองอันนะคะ ขายของนิดนึง ใครอยากหน้าแบบใส่สไตล์เกาหลีนะคะ หน้าเงาหน้าชุ่มน้ำนะคะ คิวคิวมุนค่ะ อ๋อ สิ่งนี้ทุกคนต้องอยากรู้ว่านิวใช้ tint อะไร ทำไมกินอะไรก็ไม่หลุด ว่ายน้ำก็ไม่หลุด ดำน้ำก็ไม่หลุด นี่ ที ซี อี ค่ะ Tattoo Lip Tint the best ของ the best ละ ไม่เปลี่ยนใจเลยอะ คือเคยเปิดใจไปลองใช้สิ่งอื่น ก็ไม่ ไม่ดีเท่านางอะ ยารัดผมค่ะ บางทีเราก็อยากจะรวบผมบ้าง มุ้งมิ้ง กุญแจรถค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะ จะหมดแล้วนะ สิ่งสุดท้ายที่ปัดแก้ม นิวชอบของ Bobbi Brown ที่มันเป็นเนื้อครีม อะไรก็ได้ที่มันเป็นเนื้อครีมนะคะ บางทีเราแบบไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม เราพก cushion กับอันเนี้ยก็คือจบแล้ว แล้วก็ tint เพราะว่าตัวนี้นะคะ นี่บางทีนิวก็มาทำมาทาตาด้วย แล้วก็ทา dolly eye แล้วก็ทาแก้ม แล้วก็ทาลิปก็ได้ด้วย คือแบบอะไรที่มันครบจบในอันเดียวอะ ชอบมาก Bobbi Brown หมดแล้ว นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋านิวทั้งหมดนะคะ ถามว่าจำเป็นทั้งหมดไหม สำหรับนิวว่ามันจำเป็นนะ เทปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรง่ายๆเลย เพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วนะคะ <laughs> ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปอีกนะคะ ก็จะพยายามมาทำให้ทั้งหมด อย่างอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่อยากให้นิวมาเปิดนะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นิวด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย